ไฟลายให้
เขาอยู่ตรงเขานั่นน่ะที่พี่มา
ไฟลายใช่ไหมพี่ตรงไหน
Engaging the enemy.
ผมเออ
Enemy down.
ไม่มีเสาไฟลาย
Enemy at range.
ล้มล้มล้ม ได้แค่ล้มนะ
Enemy eliminated.
สไนพี่สไนตรงต้นไม้พี่ต้นไม้ตรงม้าผม สไนตรงต้นไม้ตรงม้าผม ไม้ตัวนี้ ตรงนี้นะ
อ๋อเห็นแล้วนอนอยู่
สไน
คอแตกคอแตกคอแตก
ทางอ้อมมาหาเรานะ
ไปไหนแล้ว
Enemy eliminated.
ซ้ำพี่ซ้ำซ้ำ ซ้ำนะ
รถถังขับเข้าวงไปเนี่ยไอ้ขับอยู่ไปข้างนอกนั่น
ผมแฮก รถถัง
Enemy vehicle is nearly done for.
ตัวชมพูขับพี่รถถังตัวชมพู ตัวโคบริชมพูอ่ะ
แตกรถถัง
เราตีกัน ตีกันเดี๋ยวไปตีกันก็ได้พี่เขาดันไปใส่กันละเดี๋ยวเขาตีกันก็ได้
อยู่ไหนอ่ะ
สวยพี่
Friendly canine unit incoming.
บนพี่ข้างบน
เต็มเลย
The safe zone is collapsing.
ข้างบนเต็มเลยข้างบนเต็มเลย
ตีกันแล้วพี่เขาตีกันแล้วพี่แจมแจมพี่แจมแจมแจม น็อกสองพี่ล้มสองล้ม สอง
Only two teams left, getting close to victory.
สวย
เหลือสองตัวข้างบนพี่
ป้อมปืนป้อมปืนออกมา
ชิบหาย
สวยพี่
โอ้โหพี่ขอ ผมแวนอีกนิดนึงพี่
รอพี่รอข้างล่างพี่ข้างล่างเห็นข้างล่างเห็นตรงที่ไอพี่ก๊อฟยิง
นี่เขาอยู่อย่างนี้
อ่ะ
Enemy is near!
ข้างล่างพี่
อยู่ข้างบน
ชุบพี่ก็ชุบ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 พี่ก็ชุบข้างล่างเลย หมด
สวย
หมดแล้วแฮกหมดแฮกหมดไม่มีพี่แฮกหมดแล้ว
เฮ้ยนี่เกาะแตกแล้วด้านหลังเกาะแตก
Enemy down.
ล้มอีกหนึ่ง
ย้อนย้อนย้อนพี่ย้อนย้อนย้อน
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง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 
จะย้อน
มาแล้ว
ไอ้เจ้าอุ้ยยักแค่โดนนี่อะไรเนี่ย
ระเบิด
Help them return to the battle.
เอามันจะปีนทำไมบ้าเปล่า
The airdrop is coming.
ต่อยชายปีนทำไม
มันเจ็บตัวหนึ่งนะพี่
รู้เรื่องรู้เรื่องโอเคพี่รู้เรื่อง
ซี อยู่หน้าตัวนี้ตัวหนึ่ง
นะครับใจเย็นครับ
ระเบิดเขาแม่นเกิน หายใจเข้าลึกๆครับ
นู่นวิ่งอยู่นู่น
แฮกแล้วแฮกแล้ว
ตัวที่อยู่หน้าซีล้มนะ
เดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวผมชุบให้ครับ
เข้าใจพี่เข้าใจ พี่เข้าใจ
Enemy vehicle is nearly done for.
เออนั่น แหละ
ร่วง
สวย
มีอีกไหมมีอีกมีอีกเขาลงได้หายตัวหายตัว
โดดเลย
ชิบหายโดด
Be careful, the poltergeist.
Enemy down. Enemy
ตัวหายตัวเขาหายพี่ตัวหายตัวเขาหาย
eliminated.
ตัวหายตัวยิงนะตัวหายตัวยิงนะครับ
ล่วงแล้วล่วงแล้วล่วง แล้ว
The airdrop is coming.
ล่วงแล้วถอยก่อนถอยก่อน
ต้องเฝ้าแล้วพี่โฟพี่
Changing mag.
โอ้โห วอลแมชชีนด้วย วอลแมชชีน
Cover me. Reloading.
งัดตูดมาแล้วพี่
โอ้โหโหโห
โอ้ ไม่ทั
Your teammate has been killed.
โทษโทษโทษ
น
เดินเป็นแท้งเลยอ่ะพี่โฟ
พี่
แจ็คบูดอ่ะพี่โฟพี่
ไม่มัน
Friendly canine unit
อยู่ด้วยกัน
ต้นไม้
incoming.
อยู่คู่กันเลยพี่
หมดตี้
ตั้งนี้เลย ดาว
มา
โอเค
เจอของผม
Cover me.
สวยพี่หมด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 
Reloading.
หมด บอทมั้ง เอาไม่บอทนี่คน อุ้ยเอ็กโค QQ9
ใช่ใช่ตัวนั้นแหละครับที่ว่าไอ้มันเล่นการหายตัว ไปข้างล่างแล้วพี่ลงไปข้างล่างแล้ว ตรงต้นไม้เลยพี่ครับตรงต้นไม้เห็นปะ
Cover me.
อยู่ล่างเนิน
Reloading.
แต่
Only two teams left,
อยู่ล่างเนิน นี่
getting close to victory.
Enemy is near!
Friendly canine unit incoming.
น่ะอยู่นอกวงเห็นไหมอยู่บนเขาอะ
ผมโดดใช่ไหม
โดนไปนัดหนึ่ง
Enemy spotted!
Friendly canine unit in.
โอ้ยนี่ไงแจ็คแจ็คโอ้โห ยิงเข้าวงแล้ว
แตกก็แตกก็แตก
มัน
มันดันไม่ได้อ่ะ
พี่เลยตี
เอาล่วงล่วงล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
เดี๋ยวผม วิ่งไปช่วยเดี๋ยวผมวิ่งไปช่วย
เดี๋ยวผมชุบเดี๋ยวผมชุบเดี๋ยวผมชุบพี่เล่นเลย
อยู่ตรงผม
นิ่งพอ
Be careful.
นิ่ง
นะอยู่ตรงผมตัวนึง
หายตัว
Poltergeist is active.
อ๋อ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
หมดหมดหมด
เรียบร้
หมด
หมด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 
อย
โอ้นอนหายตัวอยู่ข้างบน